อ่าเริ่มครับ อ่ากองเชียร์นะครับกองเชียร์ดูด้วยนะครับกองเชียร์นะครับตอนนี้คณะกรรมการกำลังดูอยู่นะครับ อ่าเกมนี้ใช้ใช้ความสามัคคีนะครับ แล้วก็ใช้เทคนิคอ่าส่วนตัวนะครับเป่าอย่างไรให้อ่าฟองออกมามากที่สุดนะครับ เป่าออกมาด้านนอกก็ได้นะครับเป่าออกมาด้านนอกก็ได้นะครับเป่าให้กองเชียร์ให้เพื่อนเห็นด้วยนะครับว่า เราออกมาเยอะไหมนะครับ อย่างนะครับไปเรื่อยๆนะครับยังไม่หมดเวลานะครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ตอนนี้กลุ่มหนึ่งครับโอ้กลุ่มหนึ่งเยอะพอสมควรนะครับกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองนะครับ